สวัสดีครับพบกับ YONJUNG Channel นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ YONJUNG Channel นะครับ ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะต้องไปเที่ยวกัน วันนี้จะพาไปเที่ยวงานวัดนะครับ เดินกินเที่ยวแบบสบายสไตล์ YONJUNG Channel นะครับแล้วเจอกันที่งานวัดครับผม ครับวันนี้ก็เราก็พาทีมงานไปเที่ยวนะครับ วันนี้ เริ่มจากผู้จัดการส่วนตัวนะครับ อันนี้ ป้าก้าวนะครับ เลขาธิการ
ประธานธิบดี
<laughs> อันนี้ก็น้องต้นข้าวนะใบข้าวหรือต้นข้าวอะ
ใบข้าว
ใบข้าวเหรอจำไม่ได้ว่าสวยเป็นหูเป็นตาไง
ไม่อยู่แล้ว
<laughs> วันนี้จะพาไปเที่ยวไหนนะ
งานวัดเจดีย์สมุทรปราการใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรปราการและกรุงเทพค่ะ
ครับ แล้วใครอยากดู งานวัดที่ห่างหายไปนานนะครับ
หนึ่งปีมี
หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะครับ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะไปเที่ยวอะไรนะเที่ยวไหนนะ
เที่ยวยานวัด
งานวัดเหรอ แล้วหนูจะไปเล่นอะไร
ไปเล่นรถแข่ง
เล่นรถแข่งอ้าวจูเนียร์เล่นอะไรครับ
เล่นโกคาร์ทครับ เล่นโกคาร์ทครับ
โกคาร์ทคืออะไร
โกคาร์ท
รถแข่งเหมือนกันเหรอ โอเคนะครับเดี๋ยวไป เล่นรถแข่งงานวัดนะครับใช่ไหม
ก็ไปชมกันเลย
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ ตอนนี้ ช่องลุงยนต์พาเรานะครับกำลังจะไปเที่ยวงานวัดนะครับอย่าลืมกด ติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ลุงยนต์พาเลาะด้วยนะครับงั้น ไปดูกันเลยว่าที่งานวัดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน
โอเค เก่งมาก อะไร ตอนนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวงานวัดนะครับที่ สมุทรปราการนะครับเป็นงานที่ใหญ่มาก
ขาลาก
ครับครับครับ
ไอ้เรื่องผีแล้ว
ไปเลยครับไปก่อนนำก็หน้าไปก่อนนี่กับน้องอิมนะครับน้องอิมคนสวยครับ นางเอกของผมเองครับ นอนกับน้องออยนะครับ นี่พระเอกตัวน้อยครับผม วันนี้ภายในงานก็จะมีอาหารหลากหลายขนม หลากหลายชนิดนะครับที่ให้กินดูสาวๆก็สวยๆทั้งนั้นนะครับ สาวสวยดีนะ สวยอยู่คนเดียวเหรอ เดี๋ยวพาไปดูตรงไหนนะ นี่ครับ360องศานะครับสำหรับ YONJUNG Channel ดูครับ ผู้คนเริ่มหลั่งไหลเข้ามาดูงานวัดกันแล้วนะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็ถึงที่แล้วที่เราจะมานะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า ในวัดจะมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูเลย
สาวนางเอกนะครับนางเอกของช่อง YONJUNG Channel นะครับนี่เป็นนางเอก
แขนยาว
หอชมเมืองใช่ไหมนี่หอชมเมืองสมุทรปราการนะครับนี่สูงลิบลิ่วเลยไปอยู่ข้างบนจะได้ชมเมืองกันชัดๆนะครับ สนุกกันใหญ่เลยนะสองคน ครับที่ งานวัดที่ห่างหายไปนานนะครับ วันนี้เราก็ได้มาลื้อฟื้นอดีตกันนะครับ โอ้โห อันนี้ ไก่สเต๊ะไก่ย่างมีหมดทุกอย่างครับผมโอ้มีไข่ปิ้งก็ไข่ปิ้ง ผัดหมี่นะครับ ผัดซีอิ๊วนะครับผม มีเยอะแยะนะครับ10 บาทนะครับ10 บาทอันนี้เขาเรียกว่าอะไรหมาล่านะครับหมาล่า อ๋อนกกระทาย่างโอ้โหขนมเนี่ยขนมเบื้องครับขนมเบื้อง อยู่ที่โน่นหากินยากนะครับนี่ อันนี้น้ำหวานนะครับน้ำมะนาวน้ำส้มคั้นนะครับอันนี้ก็หมูกระทะนะครับ โคกวุ้นเหรอมันเป็นวุ้นเหรอ
เปิดมาแล้วก็จะเทเป็นวุ้นเลยแบบ
โอ้โห อันนี้โคกวุ้นนะครับอันนี้หอยทอดครับผม เอาได้บรรยากาศงานวัดมากๆเลยอันนี้ประเภทแมลงทอดนะครับนี่ปูทอด หมูแมลงทอดต่างๆนะครับเนี่ย น่ากินมากครับผม ขนมเบื้องนี่อยากกินมากเลย เดี๋ยวรอสักแป๊บนะครับ อันนี้ลูกชิ้นย่างนะครับ มีลูกชิ้นมีไส้กรอกนะครับ ตอนนั้นก็มีเพลงนิดหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศเดินเข้าไปในงานนะครับเสียงเพลงจะดังนิดหนึ่งนะครับ โอ้โหนี่ลูกชิ้นยักษ์นะครับผม ลูกชิ้นจัมโบ้ โหใหญ่จริงใหญ่จริง
ตุ๊กตาหมาแมวดูดกลิ่นดับอากาศน่ารักน่ารักด้านนี้เลยจ้า
จะพาไปเล่นเครื่องเล่นเลย
ครับไปเลย เนี่ยครับทีมงานเราโหมะพร้าวครับน้ำมะพร้าว ปลานกอินทรีปลาอินทรีครับไม่ใช่ปลานกอินทรี
ด้วงสาคู
เออ
เยอะเกินไปไง
อ๋อปูดองไข่ปูดองเนี่ย อ่องมัน โอ้นี่เป็นบรรยากาศงานวัดแต่เราเคยเห็นประจำครับนี่มาตักปลานะครับเนี่ยใครอยากมาเที่ยวงานวัดก็มาตักปลากันได้นะครับ ตรงนี้ ปลาลูกโป่งนะครับ นี่ปลาลูกดอกนะครับลูกดอก นี่ ใครอยากได้ตุ๊กตาก็มาปลาโป่งนะครับ
ไปที่เราจ่าย
ครับนี่ปลาลูกดอกนะครับนี่ตุ๊กตาปลาลูกดอกนะครับ
เรียบร้อยครับพี่มาจิบเบอร์ให้เรียบร้อยครับพี่ข้างหน้าเข้ามาเลย
เห็นไหม
รอบนี้รอบคืนกำไรขายกันแค่รอบนี้รอบเดียวครับ มาเรียกมาเลยครับพี่อยู่บัญชีเบอร์ครับด้านหน้าเข้ามาเลย
ครับ
ยังรอยังคอยอยู่นะครับจ่ายได้ให้เรียบร้อยไม่มีเพิ่มไม่มีเติมเดี๋ยวเราจะได้แจกต่อครับพี่ แต่มาจำเบอร์ให้เรียบร้อยนะครับไม่มีเพิ่มไม่มีเติมนะครับคุณพี่จ๋า
นี่ อันนี้ก็เป็น อันนี้ปิงโกนะครับปิงโก แน่
ยืนไปที่เบอร์เลยครับ
ปีหนึ่งมีหนึ่งครั้งนะครับสำหรับปิงโกที่วัดสมุทรเจดีย์นะครับ นี่เป็นบรรยากาศของ งานวัดที่สมุทรปราการนะครับ
เมืองสมุทรหอยทอดเมืองสมุทรเจ้าเก่าราคาเดิมห่อละ
ครับอันนี้ก็เป็น ข้าวหลามนะครับข้าวเหนียวปิ้ง ข้าวเหนียวปิ้งนะครับน่ากินมากเลยดิ นั่นก็เป็นข้าวหลามนะครับนี่เขาคั่วเกาลัดนะครับเกาลัดคั่วนะครับ โอ้โหสมกับเป็นงานวัดจริง ต้มยำก็มีนะครับ
คนมากคนน้อยนะคะไปถวายกันร้อยจะถึงกันเลย รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
ไม่ทันเหรอ ถ้าไฟมันดับแล้วมือจิ้มนี่นะถ้ามันดับแล้วมันแตก วางกล้องไหน ไม่สนกล้องเลย ไม่สนกล้องเลยอ่ะ
ก่อนลุกจากรถตรวจดูสิ่งของดีให้เรียบร้อย เอาแล้วว่าหน้าสนามคุณได้ครับรอบใหม่เลย เสียเลยนะคุณแม่ครับเสียบัตรคุณละมันเสียบัตรคุณละมัน
ไปขอ
แล้วขอมือคุณด้วยนะฮะ 5,000 สุดท้าย เอาเรื่องสุดท้ายฮะ เสียบัตรคุณละมัน แล้วมาคุณนะฮะ
เราวุ่นวายกันแล้ววุ่นวายแล้วครับผม
เสร็จแล้วนะครับมาถึงแล้วเสียบัตรไว้ก่อนเลยนะนะครับเสียบัตรไว้ก่อนเลยนะนะครับ เรื่องเสียบัตรนะฮะ
บ้านผีสิงครับที่บ้านผีสิง ครับตอนนี้ก็ หลุดจากโซนเครื่องเล่นแล้วครับเสียงเพลงดังมากครับผม เรามาดูแถว นี่เป็นน่าจะเป็นวงดนตรีนะครับกลางคืนน่าจะมีการละเล่นต่างๆนี่เป็นนกกระทาหมุนนะครับไม่ใช่ไก่หมุนนะ อันนี้เป็นนกกระทาครับผม นี่เป็นขนมเบื้องนะครับ
จำไข่ตัวเองให้แม่นนะคุณพี่นะ
มีชิงช้าสวรรค์ด้วยนะครับ หลายวงมาก ตัวย่างนะครับเป็นข้าวหลาม หลามน้องตูน ครับตอนนี้เราก็ไปเที่ยวงานวัดมาเรียบร้อยนะครับเราก็ มารับประทานอาหารกันนะครับตอนนี้ก็ประมาณ ใกล้จะทุ่มแล้วนะครับ
ห้องหมายเลข
YONJUNG Channel ก็จะเดินทางไกลนะครับวันนี้ก็ ลูกๆหลานๆก็จะมาส่งกันที่ สนามบินสุวรรณภูมินะครับ นี่อาหารก็สั่งมาอาหารหม้อไฟนะครับนี่
ตอนนี้
อร่อยอร่อยนะครับนี่สาวๆนะครับ
อันนี้ดินเนอร์เลี้ยงส่งไปอเมริกานะคะ
ครับเลี้ยงส่ง
ปีหน้ามาใหม่ปีหน้ามาใหม่
นี่ลูกๆหลานๆมาเลี้ยงส่งไปอเมริกานะครับ โอเคนะครับ
กินข้าวสี่
ก็
จะได้ไหมกินข้าวไม่ได้
เดี๋ยวผมจะ กินข้าวกันนะครับ แล้วก็อยากจะล่ำลาบรรยากาศอันแสนอบอุ่นนี้ไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ YONJUNG Channel นะครับ เดินกินเที่ยวแบบสบายสไตล์ YONJUNG Channel เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับลูกสาวครับ สวัสดีครับ
นี่ค่ะ บ๊ายบาย
เจ้านายบ๊ายบายเจ้านายบ๊ายบายกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย